สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคน นี่เราอยู่ที่ต้น หม่อนกินผลสายพันธุ์ดำออสตุรกีนั่นเพื่อนนะ แต่นี่คือเป็นหม่อนผลดำผลใหญ่ เวลาสุกก็จะขนจะไม่มีนะคนนะจะขนจะร่วงออกเกือบหมด ผิวจะดำเงาแบบนี้เลย ประมาณนี้นะเพื่อน จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าถ้าโตเต็มที่อันนี้เป็นต้นปลูกใหม่นะเพื่อน แต่ว่ามันเป็นถึงฤดูติดผล มันก็เลย ผลนี้ยังไม่ใหญ่ที่สุดนะทุกคน ถ้าใหญ่ที่สุดเนี่ยคือคือเทียบเทียบแบบ ไล่ๆกับไฟแช็กนี่เลยแหละ แต่นี้เรามาเทียบให้ดูก่อน ว่าเดี๋ยวโตเต็มที่เราจะมาเทียบให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง เอาอย่าชนดิ นี่ประมาณนี้เพื่อน ผลเงา ดำนะแต่คือมันไอ้บางทีบางลูกมันก็ไม่รอดนกไงเนี่ยเห็นไหมนกมันกินแต่จริงๆเนี่ยเดี๋ยวนกก็จะมาแล้วล่ะ เราก็เลยมาถ่ายก่อน โอ้ย มานะวุ่นวายจังเลย ดกนะคนจัดเป็นหม่อนที่ดกแล้วก็นี่ เห็นไหม อ่ะ อันนี้เป็นหม่อนดำนะ ก็เหมือนที่ชื่อบอกไว้ดำออสตุรกีอะไรแบบนี้ อ่าตอนนี้เรามีต้นกล้า ที่เพิ่งจะขยายลงถุง ย้ายลงถุงทุกคนนะต้นละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าส่ง ได้หม่อนผลดำแบบนี้เลย โอ้ยดูสภาพข้างล่าง เออ อ่ะถ้าใครสนใจก็ สอบถามมาได้นะเพื่อนนะ